มันปวดจนทนไม่ได้อะค่ะ ก็เลยต้องไปหาหมอ หมอก็บอกว่าอ่าหนทางการรักษามีอยู่สองวิธีทานยาคุมนะคะ อย่างที่สองก็คือถ้าปวดมากก็ต้องเอาผ่าตัดมดลูกออก เราคิดว่าเรากินดีแล้ว กินคลีนแล้วตามที่เราแบบเห็นแชร์ๆกันในโซเชียลมีเดียหรือว่าสิ่งที่เราเชื่อเชื่อต่อๆกันมา มันมันคือพอเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้คลีนแล้วดีแล้ว แต่พอไปตรวจสุขภาพอะเรามาเจอว่าคือสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราแบบว่ารู้มาตลอดเนี่ย มันอาจจะไม่จริง เรามีปัญหาสุขภาพที่แบบหนักๆก็คือแบบว่าเหมือนตอนนั้นนะคะก็คือมีประจำเดือนค่อนข้างเยอะ มันปวดจนทนไม่ได้อะค่ะ ก็เลยต้องไปหาหมอ หมอก็บอกว่าอ่าหนทางการรักษามีอยู่สองวิธี ก็คือจะเป็นทานยาคุมนะคะ อย่างที่สองก็คือถ้าปวดมาก ปวดท้องประจำเดือน หรือว่าปวดแบบจนทนไม่ไหวก็ต้องเอาผ่าตัดมดลูกออก เคสของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีวิธีที่แบบว่ามันฮีลด้วยธรรมชาติอะทำไมคนสมัยก่อนเขายังฮีลได้
เมื่อกี้ปุ๊กบอกว่าปุ๊กก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอาการปวดอยู่แล้ว แล้วอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราต้องไปหาหมอคะ
คิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการทานอาหาร
ค่ะ
เพราะการออกกำลังกายอ่ะเราออกอยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าพอออกแล้วไปตรวจก็ยังเจอว่าเรามีน้ำตาลในในเลือดสูง ก็แสดงว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันคลีนเนี่ยมันก็ยังผิดอยู่ไง เราก็เลยหาคนที่แบบว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องการทานอาหารดีกว่า ว่าเอ้ยถ้าเราปรับเรื่องการทานอาหารอ่ะมันจะช่วยได้ไหมในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยค่ะ
โอเคเราก็ช่วยได้ <laughs>
ก็คือทำตามครูค่อนข้างเป๊ะนะ พอเราปรับได้อะค่ะ ช่วงเดือนหนึ่งแล้วผ่านไปอะรู้สึกแบบดีขึ้น ก็คือแบบว่าปวดท้องอะก็คือเหมือนเหมือนมันไม่ได้ปวดแล้วแหละนั้นก็เลิกเลยนะ ไม่ไม่ทานยาคุมไม่ไม่ทานอะไรทั้งสิ้น ก็คือใช้วิธีนี้วิธีเดียว พอเดือนที่สองเดือนที่สามคือ ประจำเดือนคือมาปกติ กินแบบชิลอะคือแบบว่า คือบางคือเรารู้สึกว่ามันมันเป็นหนึ่งในชีวิตไปแล้ว ก็เลยบอกว่าแรกอะถ้าเรารู้สึกว่ามันมันฝืนมันมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมดา อะไรเงี้ย แต่แต่ทุกคนเชื่อสิว่ามันจะผ่านไปได้ เพราะทุกคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรปุ๊กเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถ ทุกคนแบบสามารถทำได้ทุกคน ถ้าใจเราแบบว่ามั่นใจว่าเราจะไปในทางนี้จริงๆ จริงๆอะนอกจากว่าเราเราเป็นเรื่องฮอร์โมนมันจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ ตรงเนี้ยคือปุ๊กแทบจะไม่เป็นหวัดเลยแต่แบบไม่ไม่ไม่ต้องไปพึ่งยาคนในครอบครัวเนาะก็มีเขาเรียกว่าอะไรพอเราเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีหรือ role model ที่ดีอะอย่างแรกคือลูกเรา คือเขาเลือกอาหารที่ที่ที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายอะค่ะแล้วร่างกายเขาก็เจริญเติบโตแบบ ถ้าบอกว่า ก็คือสมบูรณ์ตามวัยเลย
คนจำนวนเยอะมากๆแบบอยากลดความอ้วน อยากดูแลสุขภาพแล้วอด ซึ่งเอาจริงๆ แค่ความคิดว่าเราต้องอดอ่ะ มันก็เครียดแล้วอ่ะ แล้วพอเราเครียดอะค่ะ วันหนึ่งมันก็จะระเบิดเหมือนที่เคยเป็น เพราะเคยเป็นมาก่อนนะ ฉะนั้นเราก็แค่สวิตช์ค่ะ
ใช่
แค่แค่เปลี่ยนอ่ะ มันไม่ต้องอดเลยนะ แล้ว แล้วเราจะรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วอาหารธรรมชาติอ่ะ อร่อย โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณปุ๊กมากๆเลยค่ะ ที่มาแบ่งปันนะคะ โอเค ถ้าชอบคุณฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย